จีบใบตองประดิษฐ์กระทง รับเทศกาลลอยกระทงปีนี้ ณ สวนธรรมฟาร์มดี กรุงเทพมหานคร สัมผัสความน่ารักสดใสกับสาวสวยเสียงมหัศจรรย์ ผิงผิง Golden Song สรวีย์ ธนพูนหิรัญ ผู้มีพลังแห่งความมุ่งมั่นเกินร้อย และเป็นแบบอย่างการเป็นลูกที่ดีในฐานะลูกกตัญญูปี 2568 และชวนลิ้มรสมือแบบอีสานแท้ กับเมนูต้มแซ่บปลานิล
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ เราจะมาเปิดเมืองไทยให้โลกรู้ถึงพลังซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในทุกมิติกันนะคะ เริ่มกันเลยกับวิถีสี่ภาค ตอนนี้น้องน้ำทิพย์รออยู่แล้วนะคะ จะพาไปเรียนรู้กันแบบสนุกสนุกทำ DIY กระทงใบตอง ซึ่งบอกได้เลยว่ามีหลากหลายแบบเลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีกระทงสำหรับลอยนะคะ ต้องติดตามกันเลย
ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
ลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงใกล้ลอยกระทงแล้วทุกคนมีกระทงเป็นของตัวเองหรือยังคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้ำทิพย์พามาอยู่ที่สวนธรรมฟาร์มดีศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสกรระดับเขตบางกะปิค่ะวันนี้นะคะแอบบอกเลยว่าวันนี้น้ำทิพย์จะได้ทำกระทงกลับบ้านด้วยเพราะว่าด้านในนะคะเขามีการสอนทำกระทงค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะไปค่ะ สวนทำฟาร์มดี ศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สกร.ระดับเขตบางกะปิ เปิดสวนเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมในชุมชนเมือง สร้างแหล่งด้านเศรษฐกิจพอเพียงให้กับประชาชนชุมชน ได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติด้านการปลูกพืชระยะสั้น นำมาใช้ในครัวเรือนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2564 เป็นต้นมาค่ะ และระหว่างทางที่จะเข้าไปเริ่มประดิษฐ์กระทง มีพืชผักสีเขียวขจีเต็มทั้งสองฝั่ง บอกเลยนะคะว่าธรรมชาติสุดๆค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูหนูเปิ้ง
สวัสดีค่ะน้องน้ำทิพย์สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
คุณครูค่ะบริเวณนี้ใช่ไหมคะที่เราทำกระทงกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยใกล้ลอยกระทงแล้วค่ะ มีการเริ่มทำกระทงกันแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มแล้วค่ะมีความคิดสร้างสรรค์กันแล้วนะคะว่าจะทำกระทงกันนะคะ
ว่าแต่คุณครูค่ะ
ค่ะ
กีบของกระทงรอบๆเนี่ยค่ะมีกี่แบบคะ
ค่ะ มีเยอะเลยค่ะหลากหลายหลายแบบนะคะอันนี้จะมีทั้งหมด8แบบด้วยกันนะคะพื้นฐานเลยจะเป็นกีบปากกา
ค่ะ กีบผกา
นะคะ กีบ เล็บคุดนะคะที่จะมาทำกันและดัดแปลงมาได้เยอะแยะสร้างสรรค์นะคะ
เล็บคุด ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ได้ค่ะก่อนอื่นเราต้องทำพื้นฐานก่อนฐานกระทงก่อนฐานกระทงคือเป็นกาบกล้วยตัดมาเป็นแว่นๆเป็นอย่างนี้นะคะ
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะเราจะเริ่มกัน
พับกีบค่ะกีบปากกานะคะ
ทำ ค่ะ
ปากกาซ้อน สวยมากค่ะอันนี้
อันนี้เรียกว่ากีบผกา
กีบปากกานะคะเราทำกีบปากกาซ้อนแต่นี่เราใช้ใบไม้นะคะ
เราสามารถใช้ใบไม้อะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้หมดเลยแต่ใบห้ามอ่อนนะคะใบอ่อนไม่ได้มันจะเหี่ยวเร็วเราต้องใช้ใบแบบว่าที่ อุ้มน้ำ
ค่ะ เด้ตอนนี้เราก็ทำครบ3ชั้นแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะไปจนครบรอบกระทงเลย
ครบ รอบกระทง
นี่นะคะชั้นแรกกระทงกีบผกาของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เราเหลืออีก1 ชั้น
หนึ่ง ใช่ค่ะ
ก็คือ เล็บคุดนั่นเอง
ที่เล็บพุดนะคะเล็บพุดนะคะทำไม่ยากเลยนะคะหมุนเหมือนกีบปากกาเลยค่ะนะคะเราเอาใบมาวางแล้วก็หักเข้ามา
ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งใช่ไหมคะ
ตกแต่งใช่ค่ะ ที่ขาดไม่ได้ค่ะน้องทิพย์ เป็นธูปเทียนนะคะเพื่อที่จะไปขอขมาพระแม่คงคานะคะอันนี้
ค่ะ ได้ค่ะขั้นตอนสุดท้าย
ค่ะ
ก็เสร็จแล้วนะคะ กระทงของน้ำทิพย์และของคุณแม่แม่ทุกๆคนเลย
คุณแม่ค่ะ
วันนี้น้ำทิพย์ต้องขอขอบคุณคุณครูหนูป้อมมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณแม่ๆทุกคนเลยนะคะ
ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวน้ำทิพย์ขอตัวไปเทสระบบน้องไปลอยน้ำก่อนนะคะ สำหรับประเพณีลอยกระทงอันทรงคุณค่าของไทยนี้ ตอนนี้กระทรวงวัฒนธรรมกำลังเตรียมเสนอองค์การยูเนสโกให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เรามาร่วมรุ้นกันนะคะ ประเพณีลอยกระทงนะคะ เป็นประเพณีที่สะท้อนถึงความทรงคุณค่าในอดีตของไทยในหลายมิติเลยค่ะ ช่วงนี้กลับไปที่พี่ปูกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องน้ำทิพย์ค่ะ โอ้โห ได้ไอเดียดีๆ ในการทำกระทงปีนี้แล้วนะคะ และช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยค่ะ กับเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ จากบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค สักครู่กลับมาค่ะ
อัปเดตความเข้มข้นกับคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น9 ที่ตอนนี้ผู้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศทั้ง 26 คนกำลังลุยภารกิจเพื่อพัฒนาทดสอบและพิสูจน์ตัวเองอย่างดุเดือด ณสวนนงนุชพัทยา งานนี้ไม่เพียงแค่สนุกแต่ยังได้พัฒนาทักษะทั้ง 5 ด้าน ทั้งการศึกษา ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม กีฬา และสิ่งแวดล้อม และอีกหนึ่งโจทย์สุดท้าทายกับการสร้างสรรค์ผลงานสื่อรณรงค์ต่อต้านการพนัน ซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ความสำคัญและเน้นย้ำมาตลอดการแข่งขันในทุกซีซั่นที่ผ่านมา นอกจากนี้ผู้เข้าแข่งขันยังได้เรียนรู้กับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการร้อง เต้น แสดง และพิธีกร เพื่อช่วยให้ปลดล็อกศักยภาพแบบจัดเต็มอีกด้วย ท่านผู้ชมสามารถให้กำลังใจติดตามบรรยากาศสดๆ มันๆ และเชียร์น้องๆ ผู้เข้าแข่งขันได้ตั้งแต่วันนี้ทาง Facebook Fanpage คิดใสไทยแลนด์
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคอาทิตย์นี้ ขอพามาพบกับศิลปินนักร้องสาวสวยน่ารักสดใส ซึ่งได้รับการกล่าวขานว่าเป็นดาวดวงใหม่ที่โดดเด่นของวงการเพลงลูกกรุงไทย เพื่อมาสัมผัสกับความหมายของคำว่า ความพยายามสู่ความสำเร็จที่จับต้องได้ ผ่านเรื่องราวเส้นทางความสำเร็จในชีวิตของศิลปินนักร้องดีกรีแชมป์การประกวด The Golden Song ซีซั่น2 คนนี้
ซึ่งด้วยวัยเพียง 15 ปีขณะนั้น เสียงจึงหวานใสกังวาน บวกกับลีลาการร้อง ซึ่งผ่านการฝึกฝนมาอย่างยาวนาน รางวัลที่ได้รับในวันนั้นจึงเป็นทั้งของขวัญในความพยายาม และที่สำคัญยังเป็นจุดเริ่มต้นในการเป็นเสาหลักของบ้านในเวลาต่อมากระทั่งถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันเธอทั้งเรียนและทำงานควบคู่กันไปด้วย โดยกำลังศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและวันหนึ่ง สิ่งที่เพียรทำเสมอมาในการเป็นลูกที่ดี จึงได้รับรางวัลลูกกตัญญูประจำปี 2568 ตัวตนที่แท้จริงและหลักคิดในการดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยความรับผิดชอบสูงยิ่ง ที่เธอทำได้อย่างไร้ที่ตินี้ เกิดขึ้นด้วยแรงขับเคลื่อนจากอะไรบ้าง เราจะไปรับฟังพร้อมๆกันกับศิลปินมากความสามารถแบบอย่างของเยาวชนไทยที่จะสร้างแรงบันดาลใจในการมุ่งมั่นทำทุกสิ่งด้วยความเพียรพยายาม กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ศิลปินนักร้องนักแสดง แชมป์ The Golden Song ซีซั่น2 และลูกกตัญญูประจำปี 2568 คุณผิงผิง สรวี ธนพูนหิรัญ และตอนนี้ได้เวลาพบกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วนะคะ คุณผิงผิงหรือว่าผิงผิง Golden Song สรวี ธนพูนหิรัญ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห น่ารักสดใสมากๆเลย อัปเดตหน่อยค่ะ ชีวิตเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เรื่องงาน เรื่องเรียน
ค่ะ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ปี3แล้วค่ะ คณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงค่ะ
เอกการแสดงไม่ใช่ร้องเพลงเนาะ
ผิงเรียนร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากไปเหมือนเราได้ไป set zero ในด้านอื่นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ เพื่อที่จะได้แบบมี interest ใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวเอง
ล่าสุดค่ะ ได้รับรางวัลลูกกตัญญูประจำปี 2568 ด้วย วันนี้จะมาเจาะลึกเรื่องราวชีวิตนะคะว่าการเป็นลูกกตัญญูนะคะ น้องผิงผิงทำอะไรบ้างนะคะ ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเลย ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
เริ่มร้องเพลงครั้งแรกคือ4ขวบค่ะ คือโรงเรียนผิงจะมีคณะนักร้องประสานเสียงค่ะ แล้วคุณครูก็เหมือนต้อนไปทั้งห้องเลยค่ะตอนอนุบาล 2แล้วพอไปลองออดิชั่นก็ผ่านเข้ารอบค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ได้เป็นหนึ่งในคณะนักร้องประสานเสียง และหลังจากนั้นก็เริ่มรู้ตัวว่าอุ๊ยเราชอบร้องเพลงค่ะ ก็เลยขอคุณพ่อคุณแม่ว่าหนูอยากไปเรียนร้องเพลงต่อข้างนอก คุณพ่อคุณแม่ก็เลยแบบพาไปเรียน
อ๋อ คุณพ่อคุณแม่ก็ support เต็มที่
ก็สนับสนุนเต็มที่ค่ะ
สะสมความรู้จากคุณครูหลายๆท่านที่ได้ไปเรียนด้วยนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งประกวดร้องเพลง
11 12เลยค่ะแบบประกวดตามห้างตามงานวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั่วไปเลยแล้วก็เริ่มมาเป็นจริงจังก็เริ่มมาที่ศาลาเฉลิมกรุงอะไรประมาณนั้นค่ะแล้วก็ไป
ค่ะ อ๋อ อืม
The Voice Kids ก่อนแล้วก็มาเป็น The Golden Song
พอเราได้ชนะเลิศแล้วนะคะ งานก็ตามมา มีความสุขแค่ไหนกับงานที่เราเลือกที่จะเดินด้วยกับเส้นทางนี้
ต้องบอกว่ามีความสุขมากๆค่ะเพราะว่ามันเหมือนเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วด้วยค่ะไม่มีวันไหนที่รู้สึกเบื่อหรือว่าแบบไม่อยากทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแรงตลอดเวลานะคะแล้วคิดฝันจะทำอะไรต่อไปอีกคะ
ใช่ใช่ค่ะ พอได้มาอยู่ในสังกัดได้เล่นละครได้ทำอย่างอื่นก็รู้สึกว่า
อืมค่ะ
เบสหลักๆก็ยังอยากร้องเพลงต่อไปเรื่อยๆอยู่แล้วก็อย่างอื่นก็ถ้ามีเข้ามาเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะ
และเห็นบอกว่ากลายเป็นเสาหลักของที่บ้านเลยแบบนั้นเลยไหมคะ
แบบนั้นด้วยค่ะเหมือน
ตั้งแต่ตอนกี่ขวบอะที่หาเงินแล้วเหมือนกับว่าจ่ายอะไรด้วยตัวเอง
อยากจ่ายค่าเทอมของตัวเองด้วยแบบด้วยตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเงินที่ได้จากการประกวดเอามาออมไว้เรื่อยๆแล้วก็เอาไปจ่ายเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากม3 เป็นต้นมาก็
อื้อฮือเยี่ยมยอด อา
จ่ายเองเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ก็ยังจ่ายเองอยู่ค่ะแต่ว่าพอโตขึ้นมาหน่อยที่เราประสบความสำเร็จมากขึ้นแล้วเราก็มีincome ที่มันมากขึ้นเราก็เริ่มไป
ค่ะมีรายได้เพิ่ม
จ่ายด้านอื่นมากขึ้นของครอบครัวด้วยแบบบางทีพาคุณพ่อคุณแม่ก็ไปกินข้าวเราก็เป็นคนจ่ายให
โอ้โฮ โอ้โฮปรบ้มือให้เลยนะคะน่ารักมากๆ
อะไรแบบนี้ค่ะ
มีคำสอนอะไรที่คุณพ่อคุณแม่สอนแล้วรู้สึกว่าสุดยอดมากๆ
จริงๆคุณแม่จะคอยบอกตลอดว่ามีคนที่ชอบเราก็ต้องมีคนที่ไม่ชอบเราเราไม่สามารถไปแก้ไขคนอื่นได้สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆไม่หยุดพัฒนาตัวเองสนใจแคร์คนที่เขารักเราอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะคุณแม่ก็จะเหมือนไม่ให้คิดเยอะค่ะเพราะว่าบางทีผิงก็จะเป็นคนคิดมาก
อา ความรักความผูกพันของครอบครัวธนพูลหิรัญเป็นแบบไหนยังไงคะ
จริงๆครอบครัวเราจะไม่ค่อยพูดกันว่าแบบรักมากๆนะจะไม่ค่อยบอกรักกันค่ะใช่จะเขินนิดหนึ่งแต่ว่าคุณแม่จะเป็นสายแบบว่ากอดหน่อยกอดหน่อยอะไรคุณพ่อจะเป็นแนวไม่ค่อยพูดแต่ว่าทำให้เห็นมากกว่า
อืม อาจจะเขิน อืม อืมค่ะและมาวันหนึ่งนะคะด้วยความรักความผูกพันของครอบครัวที่บ่มเพาะนะคะอบรมสั่งสอนน้องผิงผิงมาอย่างดีมากๆในปี 2568 นะคะน้องผิงผิงก็ได้รับรางวัลลูกกตัญญูประจำปีนี้ด้วยนะคะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้รับเลือกในรางวัลนี้ด้วยก็รู้สึกว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สอนมามันเกิดผลประโยชน์กับเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ได้นำไปสู่
อืม ค่ะ
สังคมภายนอกให้เขาได้เห็นด้วยแล้วมันก็เลยทำให้เราประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ด้วยค่ะ
เด็กรุ่นใหม่บางครอบครัวอาจจะห่างไกลกับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับมือถือบ้างอยู่กับเพื่อนบ้างกับโลกที่มันก้าวไปอีกแบบหนึ่งอยากจะให้น้องผิงผิงได้บอกเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยว่าความรักของคุณพ่อคุณแม่สุดยอดยังไง
ค่ะ จริงๆแล้วพอเรายิ่งโตขึ้นเรื่อยๆเวลาเราบวกขึ้นน่ะค่ะคุณมันก็เหมือนคุณพ่อคุณแม่เราก็ถอยหลังลงเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่า
อื ม
ก็ค่อนข้างที่จะอยากใช้เวลากับท่านเยอะๆอย่างของผิงเองผิงก็สนิทกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะเวลาผิงมีเรื่องไม่สบายใจอะไรเราก็จะแบบตัดสินใจไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเพราะเหมือนคุณพ่อคุณแม่เขาก็ใช้ชีวิตมาในระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเขาก็
อา ค่ะ อืม ค่ะ
ประสบการณ์มีมากกว่าเราเยอะเลยก็อาจจะมีคำแนะนำหรือว่าที่ให้คำปรึกษาต่างๆที่เรารู้สึกว่ามันนำไปปรับใช้กับชีวิตได้
แบบนี้นะคะคุณผู้ชมไปฟังเสียงคุณพ่อคุณแม่กันค่ะ
ก็ภูมิใจที่ได้ มาเป็นลูกสาวแล้วผมก็ไม่คิดว่าเขาจะ ประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้คอยผลักดันเข้ามาตั้งแต่เด็กๆเล็กๆแล้วก็ส่งไปเรียน ส่งแข่งขันจนทุกวันนี้เขาประสบความสำเร็จก็ดีใจและภูมิใจครับ
คือทุกวันนี้เขาก็เป็นเด็กที่น่ารักอยู่แล้วอะค่ะ มีความกตัญญู มีความแบบมีน้ำใจ มีอะไรก็คือรายได้มาเขาก็ให้คุณพ่อคุณแม่หมดเลย แล้วตัวเขาเองก็ขอเอาไปแค่ติดตัวใช้จ่ายอะไรค่ะ เขามีใช้จ่ายเวลาข้างนอกเขารู้ว่าแม่ชอบทานอะไร ถ้าไม่ได้ไปด้วยกันเขาก็ขากลับมาก็จะมีหิ้วกลับมาฝากด้วย รักหนูนะคะ หนูเป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ครับก็รักมากๆครับ
โอ้โฮน่ารักมากๆขอบพระคุณคุณพ่อฮงและคุณแม่ก้อยมากนะคะ สุดๆเลยเป็นเด็กดีแบบนี้ของพ่อคุณแม่
ค่ะ
คิดหวังว่าจะทำอะไรต่อไปเพื่อที่จะเป็นการตอบแทนพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ค่ะจากนี้
จริงๆสิ่งที่อยากทำมันง่ายมากเลยค่ะแล้วก็ดูเป็นเบสิกที่สุดเลยแค่ใช้ชีวิตอยู่บนความปลอดภัยที่สุดแล้วก็
อา ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรที่มันอยู่ในระยะสายตาที่เขารู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้แหละโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ความสบายใจแก่ท่าน่ใช่ไหมคะ
ใช แบบนั้นค่ะใช่ค่ะ
ผิงผิงให้รางวัลกับตัวเองด้วยวิธีไหนยังไงแล้วก็มองตัวเองอย่างไรคะกับความสำเร็จนี้ค่ะ
จริงๆผิงเป็นคนชอบใช้ชีวิตเรียบง่ายมากๆเลยค่ะแบบ minimal ทุกอย่างอยากให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยความเรียบง่ายสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเช่นอย่างวันนี้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วจริงๆความต้องการของผิงคือผิงยังอยาก
อื ม
ทำงานต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้ครอบครัวผิงดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแค่อยากให้การทำงานของผิงในทุกๆวันนี้ยังทำให้ผิงมีความสุขต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อยากให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรงอันนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะเพราะว่าถ้าเราแค่ร่างกายแข็งแรงเราก็จะทำงานต่อไปเรื่อยๆได้
มาถึงวันนี้ค่ะน้องผิงผิงอยากจะขอบคุณอะไรในชีวิตบ้างที่ทำให้เรามาอยู่จุดนี้ค่ะ
ก็อย่างแรกเลยอยากขอบคุณครอบครัวค่ะเป็นทั้งแรงใจและก็แรงผลักดันที่ทำให้ผิงได้มาอยู่ตรงนี้ในวันนี้ด้วยแล้วก็แฟนคลับด้วยค่ะขอบคุณทุกคนที่ตั้งแต่วันแรกที่ได้รางวัลจนถึงทุกวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันแบบอบอุ่นแน่นแฟ้นมากๆดีใจมากๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอยากขอบคุณตัวเองด้วยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าหลายๆวันมันอาจจะมีวันที่เรารู้สึกท้อที่เรารู้สึกเหนื่อยบ้างแต่ว่าตัวผิงข้างในเองก็รู้สึกว่าเรายังอยากก้าวต่อไปเพราะว่าเรามีความสุขที่ได้ทำในตรงนี้แล้วเราก็อยากจะเป็น
อืม
ตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในทุกๆด้านต่อไปเรื่อยๆในทุกๆวันค่ะ
และนอกจากขึ้นเวทีร้องเพลงให้แฟนคลับได้มีความสุขกันแล้วนะคะ เสียงร้องของเราสร้างประโยชน์ให้ความสุขกับคนอื่นๆยังไงบ้างคะ
ผิงมีโอกาสได้ไปร้องเพลงให้พี่ๆทหารผ่านศึกได้ฟังบ่อยๆด้วยค่ะใช่ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกค่ะเป็นอะไรที่ใจฟูมากเลยค่ะเพราะว่าพี่ๆทหารน่ารักมากๆแล้ว
โอ้ อืม ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ว่าผิงไปร้องเพลงอย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่ผิงก็เหมือนเตรียมอาหารเตรียมของรับประทานไปให้พี่ๆทหารด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะ
โอ้โฮเป็นครอบครัวน่ารักมาก ถ้าพูดถึงเคล็ดลับความสำเร็จในชีวิตของน้องผิงผิงคิดว่ามันเกิดจากอะไร
mindset ของตัวเองค่ะ ถ้า mindset เราเปลี่ยนเป็นทางด้านที่ดีขึ้นหนูว่าทุกอย่างมันก็จะองค์ประกอบทุกอย่างมันก็จะสมบูรณ์แบบมากขึ้นค่ะ
อืม อ๋อ และมาถึงวันนี้น้องผิงผิงสรวีธนพูลหิรัญให้คอนเซปต์ของตัวเองคือใครอย่างไรค่ะ
มุ่งมั่นอยู่ค่ะอดทนไม่ว่าจะเจอเรื่องยากแค่ไหนผิงว่าผิงอยากจะก้าวมันไปให้ได้อะค่ะแบบเราจะไม่หยุดเราจะไม่หยุดตัวเองว่าแบบโอ๊ยสิ่งนี้ยากเราไม่อยากทำแล้วผิงว่าผิงค่อนข้างที่จะ อดทนค่ะอะไรที่มันยากมากๆผิงค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าฝืนนิดนึงเดี๋ยววันหนึ่งมันจะง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างที่ยากวันหนึ่งมันจะง่ายขึ้นค่ะ
และนี่คือบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคที่วาไรตี้สี่ภาคขอชื่นชมในสิ่งที่น้องผิงผิงทำนะคะ และทางรายการวาไรตี้สี่ภาคมีกระเช้าจากใจตราแม่ครัวตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย กระเช้าพิเศษนี้ร่วมสนับสนุนส่งเสริมบุคคลที่เป็นแบบอย่างแก่เยาวชนไทยนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
นี่ และนี่คือบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ศิลปินนักร้องนักแสดง แชมป์ The Golden Song ซีซั่น2 และลูกกตัญญูประจำปี 2568 คุณผิงผิง สรวี ธนพูนหิรัญ มาถึงช่วงเมนูสี่ภาคแล้วค่ะ วันนี้จะพาไปอิ่มอร่อยได้ประโยชน์กับเมนูปลาโปรตีนเน้นๆเลยนะคะ กับเมนูต้มแซ่บปลานิลแบบอีสานแท้ด้วย ไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงเมนูสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองจริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก เมนูสี่ภาควันนี้เป็นความแซ่บแบบอีสานดั้งเดิม กับเมนูต้มแซ่บปลานิลเพราะหอมกรุ่นสมุนไพรและรสชาติความนัวปลาร้าขั้นสุด สาธิตโดยร้านเฟิร์นชวนชิมกรุงเทพมหานคร โดยส่วนประกอบมีดังนี้ คนไทยเรามีปลานิลกินกันตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2509 โดยปลานิลมีโปรตีนสูง ไขมันต่ำ ดีต่อสุขภาพ และสามารถนำไปรังสรรค์ได้หลากหลายเมนู อย่างเมนูต้มแซ่บปลานิลชามนี้ค่ะ โดยความอร่อยเริ่มจากการดับกลิ่นคาวปลาด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราฉลากทอง ผสมกับน้ำสะอาดบริสุทธิ์อย่างน้ำดื่มตราสถานีรักโลกเมื่อน้ำเดือดได้ที่ก็ใส่สมุนไพรไทยอย่างข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง และก็ตามด้วยปลานิลที่หั่นเป็นชิ้นลงไปค่ะ สำหรับการปรุงแบบอีสานดั้งเดิม คือการเติมเกลือเล็กน้อย พร้อมกับมะขามเปียก ส่วนความนัวรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์แบบอีสานแท้ก็ต้องใส่น้ำปลาร้านั่นเองค่ะ และพริกป่นพริกสดก็ใส่ตามชอบกันได้เลยแต่ที่ขาดไม่ได้ทางร้านบอกว่าเคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้ คือซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ที่อร่อยชัวร์ทุกครั้งที่ทำต้มแซ่บปลานิลและปิดท้ายเพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่วค่ะ ขอเชิญมาลิ้มลองเมนูเด็ดนี้กันได้จากร้านเฟิร์นชวนชิม ปรุงโดยเชฟอีสานแท้ๆด้วยจ้า ร้านเฟิร์นชวนชิมตั้งอยู่ที่ 138 สวนธรรมฟาร์มดี ถนนศรีนครินทร์แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานครค่ะขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้4ภาคนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันหยุดพักผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะ และคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก วันนี้ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการใจดีที่ทำให้เราได้มาพบกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองอาทิตย์หน้าเวลา 11:05 น.ทางช่อง 5 กดหมายเลข 5 เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปร่วมกันอีกครั้ง ในวาไรตี้4ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ